ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายนะครับเนื้อที่109ไร่ นะครับก็คือด้าน นี้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะเข้าจากถนน304เข้ามาเพียงแค่2กิโลเท่านั้น นะครับเนื้อที่109ไร่นะครับ หน้ากว้างติดถนน นะครับหน้ากว้างติดถนนเส้นนี้นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ300ประมาณ300เมตรนะครับ หน้ากว้างประมาณ300เมตร ขอบเขตก็ตั้งแต่หัวมุมตรงนี้นะครับที่ติดกับสวนมันของเพื่อนเนี่ยนะครับแล้วก็ยาวตามถนนไป นู้นเลย นะครับยาวไป สุดนู้นเลยนะครับก็ประมาณ300กว่าเมตรนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนส4จ นะครับโฉนดคุดแดงนส4จ2ใบนะครับ รวมแล้วก็ได้ตก109ไร่นะครับ109ไร่ ขอบเขตนะครับตั้งแต่หัวมุมตรงนี้นะครับโฉนด จะระบุติดทาง2ด้านนะครับด้านหน้าเนี่ย จะติดถนนลาดยางนะครับหน้ากว้างประมาณ300กว่าเมตรนะครับก็ตั้งแต่ตรงนี้ นะครับ300-400 เมตรได้เลย นี่นะครับตั้งแต่ถนน เส้นนี้นี่เลยนะครับ แล้วก็ยาวไปนะครับ เกือบถึงมุมโค้งตรงนู้นเลยนะครับยาวเลย นะครับ ประมาณ300กว่าเมตรได้เลย นะครับแล้วก็ ติดทางสาธารณะเส้นนี้นะครับทางสาธารณะเส้นนี้ก็จะระบุ โฉนดจะระบุติดทางตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือติดถนนด้านหน้าติดถนน ลาดยางนะครับยาวๆเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะติดถนนสาธารณะนะครับ นี่นะครับ ออกจากแปลงตรงนี้ไปนะครับวิ่งออกไปถนน304โรงเรียนสายมิตรนะครับก็ ระยะทาง1กิโลกว่าๆถึง2กิโลเท่านั้นเองนะครับ ที่เป็นที่โคกนะครับเนี่ย เป็นที่โคกอย่างนี้ทั้งแปลงเลยนะครับ ห่างถนน304นะครับ เพียงแค่ตีอย่างไกลเลยนะครับก็ประมาณ2กิโลนะครับ แล้วก็ห่างโรงเรียนสายมิตรนะครับ โรงเรียนสายมิตรมหาลัยการอาชีพนะครับก็2กิโลเท่านั้น นะครับแล้วก็ จะห่างที่ทำการอำเภอกบินนะครับตรงนี้จะห่างที่ ทำการอำเภอกบินบุรีนะครับระยะทาง3กิโลนะครับ โรงพักโรงพยาบาลนะครับ ประมาณ3กิโลนะครับ3กิโลกว่าๆนิดๆอะไรประมาณนี้ ปัจจุบันตอนนี้นะครับที่ดินแปลงนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ปล่อย ไว้นะครับปล่อยไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่า ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ ต้องการที่จะขายนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนด2ใบ นะครับ รวมแล้วได้109ไร่นะครับ รูปแปลงค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมเลย นะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยม รูปแปลงสี่เหลี่ยมนะครับโฉนด2ใบประกบกันเนี่ยนะครับ ความยาวก็ประมาณสัก ร่วมๆเกือบ300 เมตรนะครับ หรือ300 เมตร แล้วก็ความกว้างก็จะอยู่ประมาณนั้น นะครับ สี่เหลี่ยมเลยนะครับ ตรงนี้ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่บ้าน ซำโสมนะครับตำบลกบิน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็จะเป็นที่โคก ระดับก็ เสมอถนนนะครับ บางจุดก็ต่ำกว่าถนนนิดหน่อยเป็นที่โคก อย่างนี้เลยนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนส4จ2ใบนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็ เหมาะสำหรับที่จะทำเป็น โกดังพักสินค้านะครับ หรือจะทำเป็น ซื้อเก็บไว้ให้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานก็ว่ากันไป นะครับ จะเป็นที่โคกเนินทั้งแปลงเลยนะครับ ถ้าเอาแมคโครมาเคลียร์ลิ่งดีๆเนี่ยรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยเลยนะครับ เนื้อที่109ไร่นะครับ ราคา ไร่ละ500,000 บาทนะครับ ราคานี้ ต่อรองกับทางคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต อยู่145 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็สนามบิน สุวรรณภูมินะครับ ก็อยู่ที่137 กิโลเช่นกัน นะครับ ถ้า ท่านเดินทางมานะครับ เปรียบเทียบจาก หาดบางแสนนะครับ หาดบางแสนชลบุรีนะครับ ก็ระยะทาง145 กิโล นะครับ เป็นที่โคกอย่างนี้เลย นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะทำ เป็นห้องเช่าห้องแถวนะครับ หรือจะทำเป็น บ้านจัดสรรสวยๆได้เลยนะครับ เพราะว่า ออกไปจากแปลงเนี่ยนะครับ วิ่งออกไป มหาลัยนะครับ ไปโรงเรียนสายมิตร ไปมหาลัยการอาชีพนะครับ แล้วก็ไปที่ทำการอำเภอกบินบุรีนะครับ จากตรงนี้ไป เพียงแค่2 กิโลเท่านั้นนะครับ ถนน304นะครับ ก็2 กิโลเราวิ่ง เลี้ยวเข้ามาตรง ข้างโรงเรียนสายมิตรนะครับ วิ่งเข้ามาก็ ประมาณ2 กิโลก็ถึงแปลงเลยนะครับ ด้านในเข้าไปนะครับ ก็ไปอีก ประมาณสัก1 กิโลก็จะเป็นหมู่บ้านซำโสมนะครับ ตรงนั้นก็จะมีเป็นบ้านจัดสรรเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำบ้านขายกันนะครับ ตรงนั้น แปลงนี้นะครับ109ไร่นะครับ ราคา คุณพี่เปิดไว้ไร่ละ500,000 บาทนะครับ ราคานี้ก็ต่อรอง กับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนด2ใบ นะครับ รวมแล้วได้109ไร่นะครับ แปลงนี้จะอยู่ตรงข้ามกับแปลง700ไร่นะครับ713ไร่นะครับ ตรงข้ามกันเลย นะครับ ก็คุณท่านใดที่มองหาที่นะครับ ก็ลอง แวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ สนใจก็ต่อรอง กับทางคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับ รอบข้างที่ดินนะครับ ส่วนใหญ่รอบข้างที่ดินโซนนี้นะครับ ถ้าเป็นแปลงเล็กๆ10ไร่20ไร่อย่างนี้ก็ราคามีแต่หลักล้านขึ้นนะครับ แต่แปลงที่ดินตรงนี้เป็นแปลงใหญ่นะครับ ก็ราคาก็จะ ซอฟลงมานะครับ อยู่ที่ไร่ละ500,000 บาท นะครับ ราคานี้ก็ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ109ไร่นะครับ ฝากคุณไว้ด้วยนะครับ สนใจก็โทรนะครับ061 321นะครับ5668นะครับ061 321 5668นะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มารับชมพื้นที่จริงนะครับ แล้วก็คุยกับ ทางคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับ หรือคุยกับทางผู้จัดการ นะครับ หรือทางทนายได้โดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ ไม่มีหลุมไม่มีบ่อด้วยนะครับ เสมอ นะครับ109ไร่สี่เหลี่ยมนะครับ หน้ากว้างติดถนน300 เมตร อย่างนี้หายากนะครับ ที่ดินที่สวย แล้วใกล้มหาลัยใกล้โรงพยาบาล ใกล้ตลาดด้วยนะครับ ก็สนใจก็โทรนะครับ061 321นะครับ5668นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่ดิน109ไร่นะครับ อยู่ที่บ้านซำโสม ตำบลกบินอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ